วัสดีค่ะ ดิฉันวิการมณี วันนี้นะคะพบกับรายการเสวนาแน่นวิกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเสวนาวิชาการในหัวข้อประเด็นปัญหาของการศึกษาไทย รวมถึงในเรื่องของแนวทางการแก้ไขและการพัฒนาปัญหาการศึกษาไทยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากผู้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวงการการศึกษาทั้งสามท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณครูดาราพรค่ะ เป็นตัวแทนจากในนามของคุณครูค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณพ่อบุญโฮมค่ะ เป็นตัวแทนในนามผู้ปกครองค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ น้องเอลิซ่านะคะ เป็นตัวแทนของอาในนามของนักเรียนค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเข้าสู่ประเด็นในการเสวนาในวันนี้นะคะ ในหัวข้อของการปัญหาการศึกษาไทย แนวทางการแก้ไขและการพัฒนาปัญหานะคะ แน่นอนค่ะคำว่าปัญหาการศึกษาไทย พวกเราได้ยินประโยคนี้ บทความนี้มาเป็นเวลานาน และดูเหมือนหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้มีการพูดถึงว่าคำนี้ได้ยินมาเป็นเวลานานแล้ว แล้วทำไมมันยังคงมีอยู่อีก มันยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาปัญหาอย่างแท้จริงหรือไม่นะคะ ซึ่งต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะ แน่นอนค่ะระยะเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไป ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป แค่วันเดียว เดือนเดียว สถานการณ์แน่นอนค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ปัญหาใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประเด็นปัญหาที่พบเจอในสถานการณ์ปัจจุบัน จากผู้เกี่ยวข้องอาทางการศึกษาทั้งสามท่านค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ประเด็นแรกนะคะ อยากทราบว่าทำไมการศึกษาไทยถึงยังเป็นปัญหาอยู่คะ ประเด็นปัญหาที่พบเจอในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ในมุมมองของผู้เกี่ยวข้องทั้งสามท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากตัวแทนคุณครูเลยนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูน่าจะสัมผัสกับวงการการศึกษามากกว่าตัวแทนท่านอื่นๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ดิฉันนางสาวดาราพรค่ะ มาในฐานะตัวแทนคุณครูนะคะ จากระบบการศึกษาไทย อันนี้ขอตอบในมุมมองมุมมองส่วนตัวนะคะ ที่ที่ได้สัมผัสมา ที่การศึกษาไทยเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะคะ ถ้ามองในเชิงลึก เราในนามครูเนาะก็อาจจะมองที่ระบบ ซึ่งเรากำหนดไม่ได้นโยบายต่างๆที่ที่ที่เรารับมา บางทีเราอาจจะไม่ได้ข้อมูลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ฟังนโยบายมานะคะทำให้เราปฏิบัติอาจจะได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้นักเรียนแต่ละโรงเรียนแต่ละบุคคลก็มีความแตกต่างค่ะ คือคือไม่ใช่ว่าเราจะสามารถนำนโยบายนี้ แนวทางนี้มาใช้พัฒนาเด็ก คนนี้หรือเด็กโรงเรียนเราให้ได้ตรงตามเป้าหมายตรงตามวัตถุประสงค์เท่าที่ควร คือเอาง่ายๆคือภาษาวัยรุ่นสมัยนี้นะคือไม่ไม่ตรงปกไม่ไม่ตรงปกนะคะ ปัญหาก็คือเราไม่สามารถที่จะผลิตนักเรียนให้ออกไปใช้ชีวิตได้ตรงตามที่เขาคาดหวังหรือผู้ปกครองคาดหวังได้ บางบางคนไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตทำงานไม่มีงานทำหรืออะไรแบบนี้ค่ะนี่นี่น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูดาราพรมากนะคะ จากในความคิดเห็นของคุณครูดาราพรได้กล่าวมาเบื้องต้นไว้ว่ามันอยู่ที่ระบบโครงสร้างและก็นโยบาย แต่ประเด็นหลักๆที่คุณครูดาราพรพูดถึงและ จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นสโคปเนื้อหาหรือเรื่องประเด็นปัญหาคล้ายๆกันก็คือในเรื่องของบริบทและความแตกต่าง ทั้งในแง่ของสถานศึกษาสังคม หรือแม้กระทั่งตัวของผู้เรียนเอง และอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆก็คือในเรื่องของคำว่าความคาดหวัง ทั้งจากตัวผู้ปกครองและจากตัวนักเรียนว่า เขาคาดหวังอะไรในการในระบบการศึกษา ในสิ่งที่ตัวเองจะได้รับจากการศึกษานะคะ ต่อไปนะคะขอ อนุญาตสอบถามความคิดเห็นของ คุณพ่อบุญโฮมถัดไปเลยนะคะว่าสำหรับคุณพ่อบุญโฮมเนี่ย ประเด็นปัญหาการศึกษาตอนนี้ในความคิดของคุณพ่ออะไรคือปัญหาอยู่คะขออนุญาตค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบุญโฮมครับเป็นเกษตรกรนะครับ เอ่อสิ่งที่อยากจะได้ในตัวลูกๆของผมเองนะครับก็อยากจะให้เขาได้ดีเป็นเจ้าคนนายคนเป็นหมอเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยแค่เนี้ยเราก็โอเคแล้วเพราะว่าก็ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนเราที่เราเป็นเกษตรกรเนี่ย ทำงานงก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 กว่าจะได้เงินมาเราก็อยากให้ลูกสบาย นะครับแต่บางทีก็ โอ้จะใช้งานอะไรก็ยากยาก ต้องไปถึงเวลาหายไปไหนแล้วไปอยู่รถแห่แถววัดก็ไม่ ตามกันไม่ให้วุ่นเลยก็เนี่ยก็อยากให้เอ่อมันจะเป็นปัญหาทั้ง ทั้งการเรียนด้วยนะครับปัญหาผู้ปกครองด้วยเนี่ยแหละครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ในมุมมองของคุณพ่อบุญโฮมนะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของ ความคาดหวังอีกเช่นเคยนะคะความคาดหวังคำว่าความคาดหวังโผล่มาอีกแล้วนะคะทีนี้ อยากทราบค่ะความคาดหวังคำว่าอยากให้ได้ดี อยากให้ลูกได้ดี ในความคิดของ คุณพ่อบุญโฮมคำว่าได้ดี ประมาณไหนคะคุณพ่อ
ก็อย่างน้อยก็ไม่ให้ลำบากเหมือนที่สมัยพ่อบุญโฮมเป็นนั่นแหละครับ ให้เขาทำงานมีเงินเดือนเลี้ยงชีพตัวเองได้เนี่ยไม่ไม่เอ่อส่งเสียตัวเองไม่ลำบากเอ่อก็ผมก็โอเคแล้วทำงานเป็นรับราชการทำงานเป็นหมอเป็นเอ่อเป็นคุณครูเป็นอะไรก็ได้ครับผม ขอให้เขาเอ่อพึ่งตัวเองได้นะครับ
ค่ะ สำหรับของคุณพ่อนะคะ ความคิดของคุณพ่อก็คืออาลูก จบออกมาหรือว่าสิ่งที่ได้ ในห้องเรียนในการศึกษานะคะยังไม่สามารถ ตอบสนองหรือนำพาไปสู่ความคาดหวังสูงสุดในฐานะของผู้ปกครองได้นะคะต่อไปนะคะ ขออนุญาตสอบถามความคิดเห็นของแขก ท่านถัดไปเลยนะคะก็คือในนามของตัวแทนนักเรียนนะคะก็คือเด็กหญิงเอลิซานะคะว่ามีความคิดเห็นหรือมีแนวคิดยังไงกับประเด็นปัญหาการศึกษาในปัจจุบันค่ะ
ค่ะสำหรับตัวเอลิซาเองนะคะในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะคะขอโทษค่ะน้ำตาไหล ในแต่ละวันนะคะเอลิซาเนี่ยไปเรียนนะคะก็เกิดความเครียดค่ะก็คือแบบว่า มีแต่วิชาอะไรก็ไม่รู้อะค่ะที่เอลิซาไม่อยากเรียนก็คือ ออกจากบ้านนะคะออกจากบ้านมาด้วยความกดดัน ออกจากบ้านมาด้วยความกดดันนะคะก็คือพ่อค่ะจะพูดกับหนูตลอดว่าเป็นหมอนะเป็นหมอ แต่หนูอะค่ะไม่ได้อยากเป็นหมอหนูอยากเป็นหมอลำอะค่ะ หนูก็เครียดมากเลยค่ะอันนี้คือปัญหาของหนูเองค่ะ
อ่าค่ะสำหรับ ในแง่ของน้องเอลิซานะคะก็คืออันนี้ก็คือใน ความคิดเห็นส่วนตัวของน้องเอลิซานะคะก็คือมีความฝันอยู่แล้วมีความต้องการ มีความชอบมีความฝันอยู่แล้วนะคะซึ่งในระบบการเรียนหรือในแผนการเรียนในปัจจุบันมันยังไม่ตอบสนองกับสิ่งที่ตัวน้องเอลิซาเองต้องการนะคะยังไม่มี อะไรมารองรับตรงนี้นะคะ ค่ะ นะก็เลยเป็นเหตุผลที่น่าสนใจอีกเหตุผลหนึ่งที่เมื่อกี้น้องเอลิซาได้กล่าวมาแล้วว่า เพราะไปเรียนไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการได้รับความกดดันจากทางบ้านความคาดหวังจากผู้ปกครองส่งผลให้มีความรู้สึกไม่อยากไปโรงเรียนทีนี้สำหรับคำว่าไม่อยากไปโรงเรียนนี่ก็คือเป็นปัญหาสำคัญอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่เราจะพบเห็นได้ในวง ในในในแต่ละโรงเรียนที่จะพบเห็นได้ทั่วไปนะคะก็เลยอยากจะกลับมาที่ตัวคุณครูดาราพรอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเมื่อกี้น้องเอลิซาพูดมาแล้วว่ามันมีปัญหาที่ทำให้ไม่อยากไปโรงเรียน นอกเหนือจากตัวอย่างที่น้องเอลิซากล่าวมา คุณครูดาราพรว่ามีเหตุผลหรือมีประเด็นอะไรบ้างที่ส่งผลให้ตัวนักเรียนไม่อยากมาโรงเรียนอีกคะ
ค่ะในในส่วนของปัญหานักเรียนที่ที่เจอนะคะอาจจะจากน้องเอลิซาตัวแทนนักเรียนหรือจากนักเรียนทั่วไปนะคะที่คุณครูเคยสอนมานะคะคือนักเรียนไม่อยากมาโรงเรียนเนี่ยอย่างที่น้องบอกเลยคือเขาไม่เข้าใจว่าเรียนแต่ละวิชาเนี่ยเรียนไปทำไมเรียนแล้วได้อะไรบางทีไปเจอวิชานี้ไม่ชอบแอนตี้ก็ไม่อยากมาเลยก็อาจจะทำให้โดดเรียนหรือขาดเรียนไปได้นะคะ วิธีการที่ครูจะแนะนำในมุมมองของครูนะคะในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ของนักเรียนก็คืออย่างที่บอกค่ะนักเรียนมีความหลากหลายมีความแตกต่าง เราเราควรจะ ภาษาเราเรียกว่า พี แอล ซี เนาะเรียกเรียกว่าคุยกันค่ะระหว่างนักเรียนครูและ ผู้ปกครองหรืออาจจะเป็นท่านผู้บริหารของเราด้วยว่าจริงๆเนี่ยเด็กเขาต้องการอะไร ผู้ปกครองคาดหวังได้ในระดับไหนนะคะแล้วคุณครูสามารถส่งเสริมไปในแนวทางไหนได้บ้าง นะคะก็คือคุยกันค่ะผู้ปกครองอาจจะลดความคาดหวังลงมาหน่อยเข้าใจนักเรียนวัยรุ่นเนาะสมัยใหม่มากขึ้น คุณครูก็จะช่วยส่งเสริมตามบริบทตามทรัพยากรที่โรงเรียนมีให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นการการพูดคุยกันจะจะจะสามารถแก้ปัญหาพื้นฐานได้อย่างคุณพ่อบุญโฮมอยากให้ลูกเรียนหมอเราก็ต้องมาคุยกันนิดนึงว่าบริบทขยายโอกาสอย่างเราเนี่ยสามารถส่งเสริมน้องได้ถึงขนาดนั้นไหมต้องถามท่านผู้บริหารว่าทรัพยากรเรา พอไหมเพราะเพราะตามระบบจริงเนี่ย คุณครูหนึ่งคนรับผิดชอบ ต่อหนึ่งห้องเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบคนอาจจะโฟกัสที่เอลิซาไม่ได้ทั้งหมดอาจจะส่งเสริมเอลิซาไม่ได้เท่าที่ควรก็ต้องดูว่าผู้ปกครอง มีกำลังทรัพย์ไหม สามารถส่งน้อง เรียนพิเศษเพิ่มได้ไหมหรือจะเป็นการย้ายไปโรงเรียนที่พร้อมในการผลิต หมอผลิตแพทย์มากกว่านี้อันนี้อันนี้ต้องมาคุยกันหรือถ้าผู้ปกครองไม่มีกำลังทรัพย์นะคะยังสามารถอยู่โรงเรียนนี้ได้คุณครูกับท่านผู้บริหารก็จะส่งเสริมน้องตามทรัพยากรที่เรามีให้ได้มากที่สุดอ่าอย่างสมมุติว่าน้องบอกว่าหนูไม่ได้อยากเป็นหมอค่ะอ่าแล้วผู้ปกครองโอเคแล้วเราก็อาจจะส่งเสริมน้องในสิ่งที่น้องอยากจะเป็นอ่าหมอลำใช่ไหมคะน้องเอลิซาอ่าเราอาจจะจัดกิจกรรมพิเศษกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือจะเป็นกิจกรรมชุมนุมอาจจะเปิดชุมนุมหมอลำหมอลำซิ่งเลยอ่านะคะแล้วก็หาคุณครูที่ถนัดมาช่วยส่งเสริมน้องแนะแนวน้องในด้านนี้เพิ่มเติมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณครูดาราพรนะคะ นอกจากจะตอบประเด็นปัญหาในเรื่องของสาเหตุแล้วก็ปัญหาที่ทำให้นักเรียนไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว คุณครูดาราพรยังสอดแทรกในแนวทางแก้ปัญหาที่คุณครูดาราพรอาจจะพบเจอมาก่อนหรือใช้ในโรงเรียนของตัวเองนะคะ โดยครูดาราพรได้กล่าวว่าแน่นอนค่ะ อันดับแรกจะต้องมีการพูดคุยกัน พี แอล ซี ก็คือชุมชน ทางวิชาชีพ คำว่า พี แอล ซี ในที่นี้คุณครูดาราพรได้เสนอมาว่าไม่ได้พูดถึงแค่ในแง่วงครูเท่านั้น อาจจะมีการพูดคุยระหว่างตัวนักเรียนเอง ตัวผู้ปกครอง หาข้อตกลงหลายๆฝ่ายร่วมกันนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่ครูดาราพรได้เสนอแนะมาก็คือในเรื่องของการส่งเสริม แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ปัจจุบันอาจจะยังไม่มีหลักสูตรที่รองรับให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนแต่ละคน ซึ่งมันก็จะตรงกับปัญหาแรกที่คุณครูได้เสนอมาแล้วว่าผู้เรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกันนะคะ มีความต้องการแตกต่างกัน มีศักยภาพแตกต่างกัน ดังนั้นก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างขึ้นมา อาจจะเป็นกิจกรรมชุมนุม สาระเลือก เสรี ก็คือเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เป็นการ สร้างเวที สร้างโอกาสให้ตัวผู้เรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดความสนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สรุปได้จากคุณครูดาราพรอีก ครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับประเด็นถัดไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของ ข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดของระบบการศึกษานะคะ อยากจะทราบถึงความคิดเห็นของข้อผิดพลาดในระบบการศึกษาในความคิดของแต่ละท่านนะคะ โดยรอบนี้นะคะจะขออนุญาตเริ่มจากคุณพ่อบุญโฮมนะคะ ว่าในความคิดของคุณพ่อบุญโฮมเนี่ยความผิดพลาดหรือข้อผิดพลาดในระบบการศึกษา นะคะ คืออะไร แล้วถ้าเกิด จะมีวิธีการ แก้ไขข้อผิดพลาดนั้นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็สำหรับผมนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่บางทีก็ การเรียนนะครับ ผมก็อยากจะให้เอ่อจบที่โรงเรียนครับ บางทีให้การบ้านมา ผมก็ จบป สี่ นะครับ ผมก็จะสอนอะไรได้ครับ กลับมาก็พ่อให้หนูสอนสอนผมหน่อย ผมก็ไม่ว่างเนี่ยผมก็ไปตัดหญ้าอยู่เนี่ย ผมจะไอไปทำอันนี้ผมจะสอนอะไรไหวผมก็อยากเออให้ปรับเรื่อง เอ่อให้จบกันที่โรงเรียน สอนอะไรให้มันเสร็จ เอางานมาทางเนี้ย ผมก็เออแค่งานราษฎร์งานหลวงก็จะไม่ไม่ไหวอยู่แล้ว กับอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เรื่องเอ่อการศึกษาเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับ บางทีก็ค่าใช้จ่ายค่าเทอมเนี่ยก็ก็แพงแล้ว ยังจะไหนค่าไอ้ค่าสิ่งของเครื่องใช้อ่า เครื่องแต่งกายค่ากินค่าใช้อีกกินวันละสองร้อยก็ไม่พอ นะครับแทบจะขายควายส่งลูกเรียนแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้แก้ตรงนี้อาจจะนำเสนอเป็นเรื่องของทุนการศึกษาก็ได้ให้ทุน ให้ส่งเสริมในเรื่องการเรียนเพื่อให้แบ่งเบาภาระ ของผู้ปกครองให้ ดียิ่งขึ้นเราก็จะเออพอลืมตาอ้าปากได้เพราะบางทีการใช้ลงทุนเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อมากนะคะสำหรับข้อผิดพลาดในของคุณพ่อบุญโฮมนะคะก็คือจะพูดถึงในเรื่องของภาระงานแล้วก็ ทั้งในแง่ของเนื้อหาการเรียนแล้วก็ภาระงานที่เป็นในรูปแบบของการบ้านที่มันมากเกินไปนะคะก็คืออาจจะมีการพูดคุยกันตามที่คุณครูดาราพรได้เสนอก่อนหน้านี้ว่าอันไหนปรับได้อันไหนลดได้ตามบริบทตามความแตกต่างของแต่ละบุคคลนะคะค่ะต่อไปนะคะขออนุญาตไปถามความคิดเห็นของน้องเอลิซากันต่อเลยนะคะว่าคิดว่าข้อผิดพลาดของการศึกษาณปัจจุบันในความคิดของน้องเอลิซาคืออะไรคะ
ค่ะ ก่อนที่หนูจะมา ที่นี่นะคะ หนูก็ได้มีการเอ่อ เอ่อระดมความคิดเห็นจากเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆเขามีปัญหาอะไรบ้างในการเรียนในโรงเรียนนะคะ ก็พบว่า เอ่อ เป็นเรื่องของเนื้อหาค่ะ เนื้อหาการเรียนเนี่ยมันเยอะเกินความต้องการค่ะ อย่างเช่นพวกหนูนะคะเรียนเรื่องแคลคูลัสอะค่ะ เพื่อนบางคนเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เอามาใช้จริงๆในชีวิตอะค่ะ เอ่อ ก็คือตัดตรงนี้ไปได้ไหมคะอ่ามันเยอะเกินไปอะค่ะเอ่อ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านลองคิดดูนะคะ ตอนนี้ ได้ใช้แคลคูลัสไหมคะ ไม่ได้ใช้เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือปัญหาค่ะ หนูก็คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่ามันปวดหัวมากเลยค่ะ เรียนเรื่องนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะในความคิดของของน้องเอลิซ่านะคะก็คือบอกว่าก็จะไปตรงกับคุณพ่อบุญโฮมคล้ายๆกันในเรื่องของภาระการเรียนที่มันหนักเกินไปและไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการต่อการนำไปใช้แน่นอนค่ะว่าความแตกต่างความต้องการศักยภาพของแต่ละท่านไม่เหมือนกันจะสังเกตได้ว่าข้อความดังกล่าวที่ ความคิดของทุกท่านที่พูดออกมาค่ะมันจะตรงกันอยู่ในหัวข้อของคำว่าความแตกต่างและความต้องการดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการพูดคุยและ เรียกว่าความยืดหยุ่นหาตรงกลางระหว่างกันให้ได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้ว อยากทราบประเด็นสุดท้ายนะคะอันนี้ไม่ใช่คำถาม ไม่ใช่คำถามนะคะ อยากทราบว่า เป้าหมายสูงสุด ที่แท้จริงของการศึกษา ในมุมมองของแต่ละท่าน เป็นอย่างไร ขอเริ่มจากคุณครูดาราพรเลยนะคะ
เป้าหมายที่ที่ครูต้องการนะคะ ก็คืออยากแบ่งเบาภาระผู้ปกครองช่วยดูแลนักเรียนในขณะที่มาโรงเรียนให้ได้รับความปลอดภัยให้ได้รับความรู้ที่ดีที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้ค่ะส่งเสริมให้เขาเรียนจบออกไปแล้วมีงานทำสามารถ เลี้ยงชีพของเขาได้ค่ะ
ค่ะคุณพ่อบุญโฮมล่ะคะต่อเลยค่ะ
ก็อยากจะก็อยากจะให้ส่งผลถึงใครก็ส่งผลถึงลูกๆของพวกเราเนี่ยแหละครับก็อยากจะให้เขาอ่าอย่างที่เคยบอกก็ได้ดิบได้ดีทำมาอาชีพเลี้ยงตัวเองได้เพราะว่าผมก็ยังมองว่าการศึกษาก็มันก็ยังเป็นไฟเบิกทางให้กับเขานะครับ เราก็เราเห็นเขาได้เอ่อได้เป็นเป็นผู้เป็นคนเป็นเจ้าคนนายคนเราก็ดีใจแล้วครับก็เป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะของหนูสั้นๆเลยนะคะ การศึกษาเนี่ยก็ต้องจัดให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็เป็นเป้าหมายที่มี เนื้อหาที่ตรงกันก็คือผลสุดท้ายแล้วประโยชน์สูงสุดจะต้องตกอยู่กับผู้เรียนและตรงตามความต้องการตามศักยภาพของเขาไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคุณครูผู้ปกครองหรือตัวนักเรียนเองผลสุดท้ายแล้วประโยชน์และความคาดหวังสิ่งที่ต้องการสูงสุดคือตัวนักเรียน ได้ตาม ศักยภาพของตัวเองนะคะดังนั้นนะคะก่อนจะจากลากันไปสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกทั้งสามท่านของเรานะคะที่สละเวลามานั่งเสวนาพูดคุยกันในวันนี้นะคะทำให้พวกเราทุกคนได้รับทราบข้อคิดเห็นได้คิดตามนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เราอาจจะยังไม่ได้คำตอบของการแก้ปัญหาในวันนี้แน่นอนค่ะเป็นตัวจุดประกายในการต่อยอดในการพูดคุยกันในครั้งต่อไปได้อยู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ